สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ พบพยาบาลศิริราช ใส่ใจสุขภาพประชาชนสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการตามัว มองเห็นภาพซ้อน ปวดศีรษะ อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคเนื้องอกต่อมใต้สมองอยู่นะคะ ควรได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ค่ะ ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการผ่าตัด ถือเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ดูแลผู้ป่วย ช่วยคัดกรองก่อนเข้าห้องผ่าตัด ซึ่งแน่นอนว่าผู้ป่วยจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการผ่าตัดค่ะ และเมื่อมารับบริการเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
โรคเนื้องอกต่อมใต้สมอง คือการเกิดกลุ่มเซลล์บริเวณต่อมใต้สมองเจริญเติบโตผิดปกติ อาการเนื้องอกต่อมใต้สมองมีได้สองแบบ ได้แก่ อาการจากเนื้องอกกดเบียดอวัยวะข้างเคียงในสมอง ผู้ป่วยจะแสดงอาการปวดศีรษะ ตามัว ลานสายตาแคบลง มองเห็นภาพซ้อน การกรอกตาผิดปกติ หากปล่อยทิ้งไว้อาจทำให้ตาบอดได้ในที่สุดค่ะ และอาการที่เกิดจากความผิดปกติในการหลั่งฮอร์โมน อาจจะแสดงอาการน้ำนมไหล รอบเดือนผิดปกติ รูปร่างสูงใหญ่กว่าคนปกติมาก ใบหน้า มือ และเท้าจะใหญ่ขึ้น เป็นต้นค่ะ การผ่าตัดเนื้องอกต่อมใต้สมองสามารถทำได้สองแบบ คือการผ่าตัดผ่านทางกะโหลกศีรษะ และอีกทางหนึ่งคือ ผ่าตัดผ่านทางช่องโพรงจมูกไปที่ฐานกะโหลกศีรษะ โดยใช้กล้องผ่าตัดกำลังขยายสูง เพื่อนำเนื้องอกออก ซึ่งแพทย์จะพิจารณาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวชิราพรนะคะ เป็นพยาบาลห้องผ่าตัดนะคะอ่าชื่อนามสกุลอะไรคะ
ชื่อธีรดาบันเทิงค่ะ เออเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่ชุดสีเทามาถามชื่อแล้วนะคะ
คุณ อ๋อ เราจะดูแลผู้ป่วยร่วมกันเป็นทีมนะคะ ถ้าเป็นชุดสีเขียวอ่อนแบบนี้จะเป็นพยาบาลนะคะ ถ้าเป็นชุดสีฟ้าจะเป็นผู้ช่วยพยาบาล ชุดสีเทาจะเป็นแพทย์ดมยาสลบ แล้วก็ชุดสีเขียวเข้มจะเป็นแพทย์ผ่าตัดนะคะ ระหว่างที่รอเข้าห้องผ่าตัดอาจจะมีเจ้าหน้าที่มาสอบถามชื่อ หรือว่าซักประวัติค่อนข้างบ่อยหน่อยเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันว่าผ่าตัดถูกคน ถูกข้าง ถูกอวัยวะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตดูป้ายข้อมือหน่อยนะคะ คุณธีรดาวันเดือนปีเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สี่เมษายนสองห้าสี่หนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้มาทำผ่าตัดอะไรทราบไหมคะ
ผ่าตัดเนื้องอกต่อมใต้สมองค่ะ
เนื้องอกต่อมใต้สมอง มีอาการผิดปกติอะไรบ้างคะ
มีปวดหัวเป็นบางครั้งค่ะ แล้วก็มีตามัวค่ะ
อ๋อ มีตามัวด้วย ตาข้างไหนคะที่มัว
ตาข้างขวาค่ะ
ข้างขวานะคะ แล้วแพทย์ได้แจ้งไหมคะว่าวันนี้มาทำผ่าตัดโดยวิธีไหนคะ
เออผ่าตัดส่องกล้องเข้าทางจมูกค่ะ
อ๋อ โอเค เป็นการส่องกล้องเข้าทางจมูกนะคะ หลังผ่าตัดจะมีวัสดุห้ามเลือดและอุปกรณ์ช่วยหายใจ อยู่ในจมูกทั้งสองข้างนะคะ จะรู้สึกอึดอัดนะคะ ถ้ารู้สึกอึดอัดก็ให้หายใจทางปากช่วยนะคะ แพทย์จะใส่คาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน อันนี้ห้ามดึงวัสดุห้ามเลือดออกเองนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ คุณธีรดาเคยผ่าตัดอะไรมาก่อนไหมคะ
เคยผ่าตัดค่ะแต่ว่าการเอ่อผ่าตัดแบบดมยาสลบอะครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
โอ้ไม่ต้องกังวลนะคะ ในห้องผ่าตัดจะมีทีมแพทย์และพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเลยนะคะ จนเสร็จสิ้นการผ่าตัดนะคะ หลังจากผ่าตัดเสร็จสิ้นแล้ว แพทย์ดมยาสลบนะคะ จะปลุกเรียกให้ตื่นนะคะ ถ้าคุณธีรดาได้ยินเสียงเรียกให้พยายามทำตามบอกนะคะ ถ้าตื่นดีหายใจดีแล้วเดี๋ยวแพทย์เขาจะเอาท่อช่วยหายใจออกให้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะย้ายไปดูแลอาการอย่างใกล้ชิดที่ ไอ ซี ยู นะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะแจ้งญาติให้นะคะ คุณธีรดางดน้ำงดอาหารมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่สี่ทุ่มค่ะยังไม่ได้ทานอะไรเลย
โอเคนะคะ การงดน้ำงดอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นการป้องกันการสำลักเศษอาหารเข้าหลอดลมแล้วก็ปอดนะคะ ระหว่างที่ดมยาสลบก็จะมีการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำทดแทนนะคะ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ มีฟันโยกหรือว่าฟันปลอมอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าจัดฟันมามีปัญหาอะไรไหมคะ
อ๋อ จัดฟันไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าเป็นการจัดฟันโดยทันตแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ที่ถามเพราะว่าบางทีเนี่ยการจัดฟันแฟชั่นตลาดนัดหรือว่าที่ไม่ใช่ทันตแพทย์เนี่ยวัสดุอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะคะ อาจจะทำให้ปากไหม้ปากเจอได้เพราะว่าระหว่างผ่าตัดมีการใช้เครื่องจี้ ได้ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือว่ายาต้านเกล็ดเลือดอะไรอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ และอาหารเสริมหรือว่าวิตามินมีทานอยู่ไหมคะ
เออมีทานน้ำมันตับปลาค่ะแต่ว่างดไปแล้วก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ค่ะ
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยค่ะ มีแพ้ยาแพ้อาหารหรือว่าผื่นแพ้สัมผัสอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าไม่มีแพ้ยาค่ะแต่ว่ามีแพ้กุ้งค่ะมีผื่นแดงขึ้น
อ๋อ โอเคมีแพ้แค่กุ้งนะคะค่ะถึงเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพยาบาลจะพาเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค
การเตรียมตัวก่อนมาห้องผ่าตัด นอกจากที่กล่าวมาในข้างต้นแล้ว ในผู้ป่วยที่มีสายตาสั้นหรือยาว งดสวมใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์ เช้าวันผ่าตัดควรทำความสะอาดร่างกาย อาบน้ำ สระผม และแปรงฟันได้ตามปกติ งดสวมใส่เครื่องประดับ งดแต่งหน้า ทาปาก ทาสีเล็บ และงดทาครีม เพราะอาจทำให้การติดอุปกรณ์เฝ้าระวังสัญญาณชีพทำได้ยาก และอาจมีความคลาดเคลื่อนในการอ่านผลได้ค่ะที่สำคัญ หากผู้ป่วยมีผลการตรวจอื่นๆนอกโรงพยาบาล เช่น ฟิล์ม แผ่นซีดี ผลเอ็กซเรย์ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ผู้ป่วยควรนำผลการตรวจมาโรงพยาบาล เมื่อต้องเข้ารับการผ่าตัด เพื่อประกอบการพิจารณาในการรักษาค่ะ หลังผ่าตัดเนื้องอกต่อมใต้สมอง โดยวิธีส่องกล้องผ่านโพรงจมูก ผู้ป่วยงดสั่งน้ำมูกหรือไอจามแรงๆ เพราะอาจทำให้แผลในโพรงจมูก ที่แพทย์ทำการอุดซ่อมไว้เปิดออก และมีน้ำหล่อสมองและไขสันหลังไหลออกมาได้ หากมีอาการปวดศีรษะ เป็นไข้ หรือสังเกตพบน้ำใสไหลลงคอ รีบแจ้งแพทย์หรือพยาบาลได้ทันทีค่ะ
การเตรียมตัวก่อนมาผ่าตัดที่ถูกต้อง จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการผ่าตัด และลดภาวะแทรกซ้อนในขณะผ่าตัดและหลังผ่าตัดได้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ในการเตรียมตัวก่อนมาผ่าตัดได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับรายการพบพยาบาลศิริราชในตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย